สวัสดีครับน้ำมักครับ วันนี้อากาศร้อนมาก เราก็จะมาว่ากันด้วยเรื่อง รถตู้นะครับรถตู้ผมเพิ่งได้รถตู้มาใหม่ เป็นรถที่ ของเพื่อนฝูงที่ ส่งต่อมาให้ ด้วยราคาที่ย่อมเยาแล้วก็มา adapt ดัดแปลง DIY ทำเป็นรถ ไว้ปฏิบัติงานคือรถ mobile service สำหรับซ่อมรถนอกสถานที่วันนี้ก็จะ มาดูกันรายละเอียดว่าสิ่งที่เราทำไปแล้วนั้นมันเป็นยังไงจากภาพเดิมก็คือรถตู้มันเป็นรถที่มีเบาะเยอะ นะครับเต็มนี่เลยพื้นที่อาจจะเดินจะนั่งมันก็จะมีเบาะ แล้วก็ เราได้ทำการถอดออกเลย ถอดออกแล้วก็ยก ส่วนที่ไม่จำเป็นออกไปเลยนะครับก็คือเบาะ เพราะเราต้องใช้พื้นที่ที่วาง เครื่องมือ ให้เยอะให้แน่นให้มันได้ เครื่องมือที่เรามันเข้าไม้เข้ามือได้เยอะที่สุดฉะนั้นมันเป็นเรื่องของ ความสำคัญที่ในการ service นะครับเวลาเราหยิบเครื่องมือเนี่ยมันก็ต้องมีความสะดวกด้วย มันจะต้องมีการหยิบง่ายเอาเข้าเก็บเข้าง่ายออกง่ายอย่างเงี้ยพวกนี้เราก็เลยทำแปลงทุกอย่างเลยที่เกี่ยวกับส่วนที่เราต้องการแต่ก็ยังไม่ได้ ทำดีที่สุดเพราะว่าอนาคตก็ต้องมีการต่อเติมไปอีกบ้างเล็กน้อยพวก อาจจะเป็นช่องเก็บของอาจจะพวกนี้อาจจะต้องต่อเติมกันอีกแต่ว่าวันนี้จะมาให้ดูกัน แบบคร่าวๆก่อนมาดูกันมา เห็นไหม นี่เลย ปึ้งปึ้งปึ้ง มันจะเป็นเครื่องมือ ชุดเครื่องมือที่ถูกจัดขึ้นเลยจัดเรียงขึ้นอยู่บน ชั้นวางของ เป็นชั้นวางของที่ทำขึ้นมานะครับเห็นไหม ชั้นวางของทำจากไม้ อัด แบบไม้อัด เคลือบฟิล์มดำ ซึ่งหาซื้อได้ตาม ร้านขายวัสดุใหญ่ๆนะครับที่มีอยู่ก็ มีหลายหลากให้เลือกวันนี้ผมเลือกเป็นสี ดำแดง สวยงามมาก นะ ก็จะวางเข้ากับตู้ตัวนี้เป็นตู้ที่เก็บของส่วนตัวครับเป็นพวก เสื้อชุดหมีเสื้อสะท้อนแสงอะไรพวกนี้ที่มันมีความจำเป็น จะต้องใส่ออกงานตอนกลางคืน ไม่งั้นมันก็อาจจะอันตรายได้ นะแล้วก็จัดเรียงอะแดปเข้าหากับโต๊ะที่เราสร้างขึ้นมานะครับชุด ปฏิบัติงานก็จะมีพวกกล่อง เครื่องมือที่เป็นระบบไร้สายอ่ะเรามาดูเป็นรายละเอียดเลย ดูให้ชัดเลย ตัวนี้ก็จะเป็น บล็อกเขาเรียกอะไร บล็อกแบตเตอรี่นะครับเป็นบล็อกไร้สาย ที่สามารถยิงล้อยิง ทุกอย่างออกได้ นี่มันก็จะถูกเก็บไว้ในซองของมัน จะมีบล็อกถอดล้อเป็นเบอร์ต่างๆรถเก๋งรถปิกอัพมีหมดเลยนะครับมีแบตสำรองให้นี่ตัวเนี้ย เดี๋ยวนี้ช่างทุกคนต้องมีละ ครับมันสะดวกเพราะมันแต่ก่อนมันมีแต่เพาะบล็อกลมใช่ไหม เราก็จะมาดูต่อเรื่องของ พวกสว่านไร้สายนะ หยิบใช้เจาะ จะมีกล่อง มาดูกัน นี่ก็จะเป็นหินเจียไร้สาย หินเจียไร้สายเห็นไหม ปึ๊บ สวยงาม มันก็จะมีแบตเตอรี่ให้อีก2ก้อนนะครับ นั่นแหละครับ บล็อกเป็นหินเจียไร้สายก็จะมีแบตเตอรี่2ก้อน ใช้งานได้เต็มที่ เวลาไปแก้ไขสถานการณ์ หน้างานเราไม่ต้องไปโยงสายลากสายไม่มีไฟฟ้าใช้ก็เป็นบล็อกแบตเตอรี่ไฟแทนนะครับ เอ้าเก็บเอ้าเดี๋ยวดูอันอื่น มีอะไรบ้างก็จะเป็นพวกดอก เครื่องมือพิเศษต่างๆนะ มีดอก ตาบเกลียวที่มาแก้ปัญหาเฉพาะหน้าตอนที่รถมีปัญหา เกิดขึ้นเนาะ หน้างานก็จะเป็นพวกดอกตาบเบอร์ต่างๆที่มันจะต้องใช้ มีทุกเบอร์ นะครับ ก็เป็นเครื่องมือที่ ถูกสะสมมาพอสมควร แต่มาซื้อทีเดียวเลยไม่ได้เจ๊งเลย <laughs> นี่ ดอกเจียต่างๆพวกหัว ตัวบอสตัวเล็ก นี่ก็จะเป็น อะไรเนี่ย ไอ้บล็อกเล็ก บล็อกชุดเล็ก ที่มีขายตามเน็ตนะ มีขายตามเน็ตแล้วก็เราก็ซื้อมาใช้เพราะงานบางงานที่มันจะต้องล้วงลึกเข้าไปใช้ความเล็กขนาดที่มันจะต้อง ไม่ไปเกะกะไปติดขัดอะไรอันนี้พวกเป็น ไร้สายเหมือนกันครับ เป็นงานเจียงานแต่ง พวกงานปะยางก็ได้ปะยางมอไซค์อะไรพวกเนี้ย ใช้สะดวก เร่งได้ลดได้ โอเค ดูกันคร่าวๆก็แล้วกัน วันไหนถ้ามันจะใช้งานจริงๆเราก็จะได้ เอาออกมาแสดงโชว์ดู นี่ครับมันก็เป็นประมาณนี้ครับ เก็บของทุกอย่างกล่องทุกอย่างมันก็จะมีประโยชน์ของมันในตัว ทีนี้เราก็จะ มันก็จะเป็นช็อตๆของมัน ตัวนี้จะเป็นปั๊มลม12 โวลต์นะ ตัวนี้จะเป็นใบเจียใบตัดของไอ้เครื่องไร้สายนั้น เครื่องเจียไร้สายใบเจียใบขัดใบตัดนะครับ นี่หมดเลย อยู่ในนี้มันจะไม่ได้กลิ้งไปกลิ้งมาให้เกะกะ ตัวนี้ก็จะอยู่เป็นช่องของมันนะเห็นไหม ของน็อต ที่จะต้อง ใส่ นะน็อตต่างๆน็อตเล็กๆน้อยๆ เห็นไหมจะมีช่องเก็บ ให้อย่างดีกันมัน กลิ้งไปกลิ้งมาก็ เป็นสัดส่วน น็อตทุกตัวที่หามาใช้ก็ส่วนมากรถที่ใช้ก็จะประมาณว่า หยิบใช้ได้เลยตัวนี้จะเป็นวิทยุสื่อสารสำหรับงานลากรถถ้าเกิดมีการลากรถพ่วงลาก เราก็ต้องสื่อสารกันระหว่าง คนขับกับคนลากนะให้มัน real time มันใช้โทรศัพท์ไม่ได้ <laughs> มันต้อง real time แบบทันทีเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเบรกอะไรพวกนี้ก็ต้องสั่งงานกันนี่ครับเป็นแป้น เก็บ อะไรชิ้นเล็ก เครื่องมือชิ้นเล็ก นะครับมันก็จะเป็น แม่เหล็กแมกเนต ครับ ติดนี่ครับ ทุกอย่างถูกติดได้หมด ดอกซาวานครับหยิบออกได้ง่ายติดอยู่แน่น ไม่หลุด นี่เห็นไหม วันนี้เรามีเยอะมีหลายตัวแล้วก็ ใส่นู่นบ้างตรงนี้บ้างนี่ครับ พวกไอ้ ครีมต่างๆที่เรามันใช้บ่อยพวกนี้ก็ เอามาอยู่ตรงนี้ซะเลยนะครับ เครื่องมือพิเศษพวก จุกจิก แม่เหล็กดูดน็อตหล่นใต้ท้อง กระจกส่อง กระจกวิเศษจงบอกข้าเถิดเฮ้ย กระจกวิเศษจงบอกข้าเถิด น็อตกูหล่นไปไหน ไขควง รู้กันมากไม่ต้องดูกันมากพวกนี้รู้กันหมดแล้ว กระบี นี่ก็จะเป็นด้ามบล็อกใหญ่เนาะนี่ปอนด้ามปอน นี่จะเป็นตะขอเหล็กตะขอที่ เป็นงาน โครงสร้างงานพวกที่เกี่ยวกับการงัด แงะแกะแทง ทะลวงทะลุตอกอะไรพวกนี้ได้หมดเลย นะนี่ เป็นช็อตๆของมัน อย่างนี้ก็จะมีอะไร ต้องดูไหม ไม่ต้องดูนะ อะไร เกี่ยวกับงานรถมอเตอร์ไซค์เล็ก งานยาง ไหนก็ดูละ ดูซะเลย พื้นที่เราเยอะ เปิดมาก็เจอเลยนะ เปิดง่าย แต่ก่อนมันถมกันนะไอ้ตัวเนี้ยมัน turn กันอยู่ มัน turn กัน2ชั้นแล้วก็มีอยู่6กล่อง กว่าจะเอาของที่อยู่กล่องข้างใต้ได้ต้องรื้อข้างบนออก มันเป็นอะไรที่ทรมานมากวันนี้ก็เลยถูกจัดแจงเป็นระเบียบเรียบร้อย <coughs> หยิบง่ายใช้ง่ายหัวเทียนสำรอง หัวเทียน จุบยางจุบเลด จุบยางมี standby ให้ลูกค้า ครับมีทุกอย่างเลยอันนี้เป็นสติกเกอร์ของเราที่ ทำขึ้นไว้อ้าว cap 1 2 3 cap แชะ นี่แหละเบอร์นี้เลย นะพื้นที่บุรีรัมย์โทรมา จริงๆดึกดื่นแค่ไหนก็ไม่มีวัน24 ชั่วโมงโทรรับ 100% ทุกสายครับไม่มีเว้น ถ้าไม่รับแสดงว่าแปลก ตัวนี้ก็จะเป็นงานปะยางไหม มันจะมีกาวปะมีปะของรถยนต์นี่แผ่นใหญ่กลมๆ ปะ10 ล้อก็มี ดูให้หมด <laughs> ยังไงก็ดูละ เอาข้างล่างก็ได้ นัดดีเฮ้ยข้างบนดีกว่าไป อันนี้ขยับหน่อย นี่ ไหมแทงใช่ไหม ไม่ใช่ไหมไทยนะ ไหมแทง ไหมแทง ดูกันชัดๆ นี่แผ่นปะสำรองไว้ แผ่นปะเล็กสำหรับงานปะจักรยานจักรยานได้หมดแล้ว ไล่ตั้งแต่จักรยานเลย นี่ปะรถยนต์ ปะแทงแบบแผลสามารถแทงได้แทง อันนี้กาวเอาไว้ดมเฮ้ยไม่ใช่พูดเล่น ดมไม่ได้ผิดกฎหมาย นี่มันก็จะมี ส่วนที่เป็นอาจจะโชว์ให้ดูทีละตัวก็ได้อะ กลมๆนี่ปะสติมในของรถยนต์ นะ ที่เป็นแผลใหญ่ขึ้นมาที่ไม่สามารถจะแทงได้ ก็งัดยางมันออกมาสติมในแต่ ถ้ามันใหญ่มากจน ปะไม่ไหวมันก็มีเบอร์ที่ใหญ่ขึ้นสำหรับยางพวกที่มีเป็นสติมใหญ่เนี่ยสำหรับ10 ล้อตัวเนี้ย นี่เห็นไหม ใหญ่มาก ไว้ปะ10 ล้อเก็บ นั่นแหละครับมันก็เป็นอะไรโอ้นี่ไง เป็นดอกเห็ดก็มีนะ เป็นดอกเห็ดก็มีนี่เป็นแบบดอกเห็ดนี่ไง แล้วก็จะมีให้ลูกค้าได้ มีความพอใจอยากได้แบบไหน สบายใจแบบไหนเราจัดให้ได้หมดเลย โอเคเอาเก็บของ เก็บคืนเรามาดูต่อกันตรงนี้ไอ้เป็นยางในน้ำมันเครื่องไหมมีอยู่หลายป๋องเลย ยางในทุกเบอร์ นะ ก็จะประมาณนี้ข้างในก็จะเป็นพวกสายไฟนะ สายไฟที่มันจะต้องถูก บางทีรถมันไฟไหม้นะ ต้องเปลี่ยนสายไฟอะไรพวกมีหมดเลยแบตเตอรี่สำหรับพวก รถ เล็กทั้งหลายนะมีหมดเลย ปิดฝา นี่เป็นตู้เชื่อมขนาดเล็ก เสียบไฟฟ้าถ้ามีงานที่มันจะต้อง หนักต้องใช้การเชื่อม มีตู้เชื่อมขนาดเล็กนะ เก็บของลง มันก็จะเก็บง่ายอย่างเงี้ยมันก็จะโล่ง โล่งมาก มาดูต่อตรงนี้เครื่องมือพิเศษ ตัวนี้จะเป็นปั๊มลมสำรองปั๊ม12 โวลต์ เสียบปลั๊ก เสียบปลั๊ก ปั๊ม12 โวลต์ ไม่ต้องดูตัวนี้หล่อมาก <laughs> ไม่ต้องดู ไม่อยากอวดเลย ไม่อยากอวดเลย นะ ตรงนี้มีเกดิจิตอลด้วย เป็นของมิชลิน นะดู โลโก้เขา เป็นของมิชลิน โอ้เป็นของแบรนด์ยี่ห้อดัง นะครับมีมาตรฐานมาก เติมตั้งเวลาเติม ตั้งปอนแล้วเติมอัตโนมัติมันจะเติมให้มันก็หยุดเองอัตโนมัติสบาย นี่ดีดีมาก มากงานเบาๆก็ตัวนี้ออกไม่ต้องถึงขั้นใช้ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ก็มันก็ใช้ดีเหมือนกันแต่ว่าเราต้องดูว่า ตัวไหนที่มันสะดวกสุด นี่เป็นงานหนัก นี่ก็ใช้บ่อย งานหนักมาก พวกงาน10ล้อถอดล้อ นะถอดล้อรถพ่วง เป็นบล็อกทดนะครับหนักอึ้งเลย นี่ใช้บ่อยมาก ตอนกลางคืนรถ10ล้อที่ขนของ ขนสินค้านะครับมารั่วยางรั่วยางแตกลูกปืนแตก ได้ใช้มันตลอดเลยล่างจะเป็นบล็อกลมใหญ่บล็อก6หุน อ้าวดู <laughs> ดูมันไปเลยมันสะดวกแล้วเดี๋ยวนี้สะดวกเปิด นะ สวยงามบล็อก6หุนสวยมากดูมือ แต่ว่ามันจะต้องใช้ร่วมกับปั๊มลมปั๊มลมเราก็มี ไม่ห่วงเลย ปั๊มลมเดี๋ยวดูไปเรื่อยจะเจอปั๊มลม ปั๊มลมก็สั่งมาจาก เมืองนอกอเมริกา นี่นะ อันนี้ก็จะเป็นน็อตพวกนี่จะเป็น กระเป๋าเก็บเอกสาร อันนี้ก็จะเป็นเตาแก๊สปิกนิกที่แบบว่า ถ้าเกิดวันไหนเพลินแล้วก็ ไม่ได้เข้าบ้านไม่เข้าที่ตั้งอาจจะไปจอดนอนเพลิดเพลินอยู่ตาม สถานที่ที่มีบรรยากาศก็มีเตาแก๊สปิกนิก นะ standby มีเป็นแก๊สกระป๋อง นั่นแหละ เก๋ไอ้ กาน้ำร้อน มันก็จะมีตู้เย็น เล็ก ไม่ใช่ตู้เย็น <laughs> เป็นถังน้ำแข็ง อันนี้กล่องกาวอันนี้กล่องพวก ทำงานระบบสายไฟ หางปลาตัวเล็กๆผ้าเทปตะกั่วเชื่อมตะกั่วหัวแรงอยู่ในนี้หมดเลย นี่ ประเภท กาว ทั้งหมดอยู่ที่นี่ เป็นถังน้ำแข็งนี่กาวเนาะ ห้ามถูก ไม่ใช่ห้ามถูก ก็อย่าให้มันโดนอากาศมาก เพราะมันจะมีการแห้งแล้วระเหยออกไปครับเวลาใช้งานมันจะ เสียกาวมันจะเสีย นี่ก็จะเป็น ตู้เย็นนะผมเรียก <laughs> ตู้เย็นจริงๆมันเป็นถังน้ำแข็ง ถังน้ำแข็งแบบ ก็ปิกนิก อเนกประสงค์ ก็จะประมาณว่าเก็บของได้ แช่ของได้ ห่อข้าวได้เป็นกล่องข้าวในตัวด้วย เปิดยังไงล่ะเนี่ยอ๋อ นะ นี่ผมมีเสบียงอยู่เกียร์น้ำพริก <laughs> ซอส เป็นตรงที่สามารถแช่ของเย็น มีซีลนะเก็บความร้อนเก็บความเย็นได้ นี่ข้างบนก็จะเป็นประมาณว่า เป็นกล่องข้าว เป็นกล่องอาหาร มีช้อน มีชุดที่เป็น มีดชุดช้อนมีด มีที่เปิด ปลากระป๋องอะไรพวกเนี้ยนะข้างใต้ก็จะเป็นพวก เกี่ยวกับการเก็บ กล่องเก็บ อาหารชิ้นเล็กชิ้นน้อย จะมีกล่องซีลใช่ไหมกล่องซีลมีจานเล็กๆ ประมาณนั้น นี่ก็จะเป็นพวกจิปาถะ พวกตียุงไฟฉายเล็กๆน้อยๆครับอะไรเป็น กุกกิ๊กจุกจิก <laughs> จุกจิกจุกจิกซ่อนลึกหน่อย ดูแล้ว <laughs> ดูไม่ดี อ่ะเก็บเข้า นะจะอยู่อย่างนี้ กาน้ำร้อนปั๊บ ประมาณนั้นนะครับแล้วก็ทั่วไปก็จะประมาณว่าก็จะมีแอร์สำหรับจอดรถ standby ที่ตั้ง แล้วก็ ไม่อยากจะติดเครื่องเพราะเปลืองน้ำมัน ก็เสียบปลั๊กเปิดแอร์ตอนนี้ผมยังไม่เดิน ปลั๊กผมต้องเดินปลั๊กแล้วก็ทำแจ็คเสียบหน้ารถแล้วก็เดินปลั๊กมันจะมี2แบบก็คือระบบแบตเตอรี่ ผมก็จะทำปลั๊กไว้ตรงนี้ เป็นปลั๊กแบตเตอรี่แบกปลั๊กไฟฟ้าทั้ง2อย่างนะครับแต่ตอนนี้ผม adapt ก็คือแปลง ตัวนี้ ย้อนแสง นะ แปลงตัวนี้เป็นที่ชาร์จ บนรถชาร์จเพราะมันผมตรงนี้มันมีเบาะนั่ง นะ ตรงนี้มีเบาะนั่งสำหรับนั่งพักผ่อนนั่งรองานนั่งเล่นอะไรพวกนั้น แล้วก็ชาร์จแบตเตอรี่บนหัว โอเคเรามาดูกันต่อ นี่เอาข้างหลังดีกว่ามั้ย ข้างหลังดีกว่า นี่ชุดนี้ก็จะเป็นชุดทำแอร์ แมกกัมแอร์ แมกกัม ชุดปะยาง ชุดปะยางก็จะ กาวไหมปะแทงพวก เหล็กแทงใช่ไหมใช่หมดเลย นะครับประมาณนั้น มีเหล็กงัดยางนี่ถังน้ำยาแอร์ก็ อยู่ตรงนี้น้ำสำรอง สำหรับเติมรถนะเกิดรถใครมีระบบมีปัญหาเรื่องระบบน้ำหาน้ำเติมก็ต้องมีน้ำให้เติม น้ำมันเบนซินเต็มถังแบตเตอรี่ ผมจะต่อสายออกมาที่บอกว่าต่อสายมาแล้วก็มาให้ในตัวรถเดินสายยาวมาเลย แล้วก็มาจำให้มันชาร์จกับ ไดชาร์จในรถนะไฟมันจะได้ไม่หมด ก็ใช้ไปด้วย ชาร์จไปด้วยเวลามีงานพ่วงงานที่จะต้องใช้แบตเตอรี่หรือหนีบกับไอ้ปั๊มลมเล็ก12โวลต์นะ พวกนี้ได้หมดเลยแล้วก็มีอินเวอร์เตอร์แปลงไฟสำหรับ220ก็สามารถใช้ได้สามารถยกออกไปหน้างานตรงไหนก็ได้แล้วก็ใช้ อินเวอร์เตอร์แปลงไฟแล้วก็ใช้งานพวก เครื่องใช้ไฟฟ้าพวกหัวแรงอะไรพวกนี้ได้หมดเลย เรามาดูไอ้ปั๊มลมกัน <coughs> ปั๊มลม ตัวนี้เด็ดเลย ปั๊มลมเนี่ย คือ มันอเนกประสงค์มาก คือ ทุกคนที่จะเห็นมันจะเห็นส่วนมากจะเป็นเครื่อง ปั่นสายพานใช่ไหมแต่ตัวนี้คือมันทำขึ้นมาโดยเฉพาะเป็นปั๊มลมงานปั๊มลมโดยเฉพาะเลยเนื้อลงเนื้อเหล็กสามารถทนความร้อนได้หมดเลย นะกับความเร็วสูงกับรอบเครื่องที่ปั่น มหาศาลเลย นะมีถังสต็อกลม16ลิตร ข้างละ8 16ลิตรก็ คือไม่เยอะแต่แรง เล็กแต่แรงนะครับถ้าจะปั่นอะไรที่มันมีความเยอะก็ต้องใช้ระยะเวลาแต่ไม่นาน ใช้ดีมากเลยแล้วก็จะมีวิธีการใช้ตอนที่ผมออกงานนะผมจะรีวิวให้ดูว่ามันเป็นยังไง มันดียังไงดีแค่ไหน ค้อน ก็ถูกล็อกไว้อันเนี้ยตัวเนี้ย ปัญหาของ <laughs> มนุษยชาติเลยพอวางปุ๊บเกะกะชาวบ้านเลยไอ้สองตัวเนี่ย วางปุ๊บมันจะหัวมันเนี่ยมันจะเกะกะวางแล้วมันไม่ค่อยเข้าระเบียบเหมือนชุดเหล็กกันยางใช่ไหมเหล็กรางเขาก็เรียบๆเขาก็ยาวๆเขาก็อยู่ของเขาอย่างเงี้ยแต่ไอ้ค้อนเนี่ยโอ้โหแบบกว่าจะหาที่ให้มันได้เนี่ย เล่นซะเหงื่อตกเลย แม่แรง20 ตันสำหรับงานเตี้ยตัวเตี้ยนะเตี้ยมาก เตี้ยมากประมาณนิดเดียว พวกรถคอกพวกรถขนสินค้าพวกที่มัน ยางระเบิดแล้วมันเตี้ยติดดินเนี่ยรถบัสรถทัวร์ใช่หมดเลยเนี่ย นี่ประสงค์มาก ไอเคมีคนถามมาว่าทำไมต้องใช้แมลงตัวใหญ่ขนาดนี้ คือผมมีแบบนี้ผมก็ใช้แบบนี้ไปก่อนก็คือก็เลยกลายเป็น อะไรเครื่องมือที่มีอยู่อ่ะ ก็พอสมควรก็ถูกจัดขึ้นมาแต่ถามว่าวันข้างหน้าผมจะ คืออัปเกรดให้มันเล็กแต่ว่าให้มันคุณภาพดียิ่งขึ้นอาจจะเป็นแม่แรงไฮดรอลิกอะไรพวกนี้ก็ได้เนาะแล้วรอดูกันวันข้างหน้า เล็กๆน้อยๆใช้ได้หมดเลยเป็นชามเกี่ยวกับการถอดน็อตแล้วก็สมมติว่าไม่มีพื้นที่หรือว่าไม่อยากให้น็อตมันหล่นใช่ไหม แปะไว้แล้วก็น็อตวางตรงนี้ ผมต้อง test นะเอา test ให้ดูแล้วกันนี่ผมว่ามันเป็นน็อตนะ นี่ชามเห็นไหม ไม่หล่นไปไหนเวลาประกอบแล้วก็หยิบออกทีละตัวหยิบทีละตัวได้หมดเลย เนี่ยของเล็กๆน้อยๆเนี่ยมีประโยชน์หมดเลย ตัวนี้ก็จะเป็น เอาไว้ทุบยางเนี่ยถ้าเห็นผมทำในคลิปบ่อยๆที่ตียางแล้วตุ้มตามตุ้มตามนี่ตัวนี้เลยครับ แทนการงัดยางแบบเครื่องแต่ว่ามันก็สามารถถนอมขอบได้มันไม่โดนขอบ ก็มีประมาณนั้น ดูรอบๆแล้วก็จะมีการทำชั้นวางตรงนี้ ทำวางยาวไปนู่น เพื่อที่จะสอดใส่ของชิ้นเล็กๆเนี่ยจากเนี้ย บนเนี้ย ที่จริงตรงเนี้ย ผมจะพยายามเคลียร์ให้โล่งไว้ตรงนี้ยาวไปถึงนู่น เคลียร์ให้โล่งไว้แล้วก็เอาเบาะตรงนี้ออกไป เพื่อที่จะได้พื้นที่ในการยกรถขึ้นได้1คัน จะเป็นรถบิ๊กไบค์หรือรถมอเตอร์ไซค์เล็กก็ได้หมดเลยตอนนี้ผมวางแผนไว้อย่างนั้นเพราะเครื่องมือชุดเนี้ย อาจจะส่วนไหนที่ไม่ได้ใช้บ่อยก็จะลงไว้ที่ตั้งนะครับลงไว้ที่ตั้งเลย พวกไดที่เป็นไดสำรองพวกเนี้ยผมก็จะคัดเอาเฉพาะรุ่นที่มัน มีปัญหาเยอะๆใช่ไหม วีโก้เนี่ยไอ้พวกตระกูล Honda Civic นี่ Toyota ไอ้พวก ไอ้ Vios ทั้งหลายแหล่เนี่ยเสียบ่อย ผมก็จะคัดลงให้มัน พวกโซนนี้ก็ไม่มีอะไรก็ใต้นี้ก็จะเป็นพวก น้ำมันต่างๆที่มันสามารถหกได้ผมก็จะเอามาใส่กล่องนี้ไว้ซะเพราะว่ามันหกบ่อย หกบ่อยแล้วมันจะเลอะรถแล้วมันก็จะต้องมาเช็ดมาล้างกันอีกลำบาก เป็นสเปรย์ฉีดขัดสเปรย์แว็กซี่ ขัดเบาะทำความสะอาดพอทำยางเขาเสร็จปุ๊บเนี่ย พอเช็ดยางให้เขาเงาเงาวิ่งวิ่งเขาก็จะดีใจชอบ เขาก็จะให้ทิปเรา สัก 400-500 เห็นไหม เครื่องมือมันครบพร้อมหมดเลยครับ เทวัดรถอ๋อมาดูกันต่อครับ นี่เบาะตัวนี้เดี๋ยวออกไปเลย เบาะออกไปเลยแล้วก็ทำพื้นที่ว่างไว้สำหรับยกรถขึ้นมาจอดตรงนี้ ได้หนึ่งคัน แล้วก็จะมีพื้นที่นั่งได้ด้วยรถมีจอดด้วยความยาวของรถก็น่าจะตกอยู่ประมาณนี้ก็จะได้พื้นที่นั่งเล่นตรงนี้ได้ตรงนี้ก็จะเป็นชั้นวาง ก็จะมีแอร์ฮะตอนนี้ปิดประตูหลังละ ปิดประตูหลังแล้วเปิดแอร์เมื่อกี้ร้อนมากเลย เอานั่งสบายมีไฟ LED ข้างหน้าก็จะเป็นโซนของการเดิน ทางโดยสารนั่งได้เอนเบาะพักผ่อนนอนได้ฝั่งโน้นมีไฟไซเรนมีเยอะของเล่นเพียบ ในนี้ก็มีอีกพวกเครื่องมือหนัก พวกเอายังไงก็ดูละดูให้หมดเลย มีรถเข็นกรณีพ่วงแบตแล้วก็มันมี พื้นที่แคบ รถจอดในลานจอดรถเยอะๆทีนี้เราไม่สามารถเอารถเข้าไปได้แล้วที่จอดรถกับที่ service มันไกลกันก็ต้องใช้ รถเข็น ใส่แบตเตอรี่เดินเข็นเข้าไป สายพ่วงเห็นไหม นี่งานหนักมีเราเตอร์เจาะ พวก ประมาณงานเจาะรูพวกไม้อัดอะไรพวกนี้เนี่ยงานขัดสี งานนี่ จิ๊กซอว์งานจิ๊กซอว์เหล็กได้ไม้ได้ หินเจียสายสำหรับงานหนัก มีหมดมีแผน1แผน2สำรองไว้ตลอดเพราะว่า งานของเรามันเป็นงานที่ ไม่ตายตัว สามารถ ได้ทุกอย่าง ที่ลูกค้าสั่งมานะเราต้องมีเครื่องมือสำรองเอาไว้ โอเคนะ เก็บวางไว้ก่อนตัวนี้วางไว้นี่ แล้วผมก็จะกระดานมาปูปุ๊บก็จะกลายเป็นเก้าอี้นั่งตรงนี้จะได้อเนกประสงค์ไม่ต้องเอาอุปกรณ์ขึ้นมาเพิ่มให้มันเยอะ แล้วมันก็จะเกะกะกันเองนะ โอเค ไอ้รอบๆรถเนี่ย ผมยังไม่อยากให้ดู <laughs> สีมันยังไม่ได้ทำสีมันเลอะเทอะมากเลย ไปดูสีรถก่อน นะ สีมันเลอะเทอะมากเลย เห็นไหม ก็จะด่างๆนะแต่ก็โอเคพูดถึงอ่ะวิ่งไปก็ดูดีอยู่แต่ว่าจะดูใกล้อย่าดูนาน ประมาณนี้ นะเดี๋ยว ปิดคลิปก่อน สิ่งที่ อ่ะ ก็ สิ่งที่ ทำไปก็ประมาณนี้ เพื่อที่จะให้ เข้ากับวิถีของเรางานของเรา รถตู้ก็จะมีการแต่ง ได้หลายแบบนะครับในสไตล์ของหลายๆสไตล์ก็จะมี นะครับรถบ้านรถตู้ขนคนรถส่งนักเรียน แคมปิ้งนะครับมินิบัสมินิคาร์ อาจจะเป็นงานที่เป็นกับห้องประชุม นะครับห้องประชุมแบบ <laughs> ไม่รู้นะครับตามหน้าอินเทอร์เน็ตก็จะมีการแต่งต่างๆในสไตล์ของรถตู้แต่ว่าของผมนั้นจะถูกแต่งเป็นแบบสไตล์ garage ก็คือ เป็นรถตู้สำหรับ mobile service mobile service คือเป็นรถตู้สำหรับงานซ่อมนะครับออกนอกสถานที่บริการถึง นอกสถานที่นะครับจน ได้มาเป็นแบบนี้นะครับซึ่งในหน้าอินเทอร์เน็ตก็มีเยอะนะครับแต่ว่าวัสดุที่ทำมันโอ้โหมีราคาสูงมากฉะนั้นผมก็มีเครื่องมืออยู่แล้วก็จะมีการ adapt เอาเรื่องของ วัสดุต่างๆที่มีอยู่ในท้องตลาดเข้ามานะครับบวกรวมกันกระจายเครื่องมือออกให้ได้มากที่สุดเพื่อที่การหยิบง่ายเก็บง่ายนะครับ service ได้มีความรวดเร็ววันนี้ก็คงจะได้เจอกันแค่นี้เดี๋ยวก็จะมีการรีวิวในเรื่องของการทำงานของแต่ละอย่างต้องใช้เครื่องมือแบบไหนยังไงใช้อะไรบ้างเนี่ยมันจะมี ไปเรื่อยๆ นะครับวันนี้ เจอกันแค่นี้ครับผม